โค้ชพี่โจครับเชิญครับ
ครับผมโอ้โห
สดๆเลยครับพี่ตรงนี้ออนออกอากาศในเน็ตเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีคร
สวัสัดีนะครับนี่พี่โจนะครับสัมภาษณ์โค้ชนี่ก็จะบอกว่าอ่าเป็นยังไงบ้างเห็นลูกทีมของคนอื่น
บ อุ้ยเล่นกันดีมากร้องกันดีมากวันนี้นะครับมีหลายๆอย่างที่ที่ที่เรายังไม่ได้เห็นในช่วงในช่วงรอบรอบ
อ่า blind แล้วก็ battle
Blind แล้วก็ Battle ที่ผ่านมานะครับเป็นเป็นเป็นหลายๆโชว์ที่เซอร์ไพรส์และหลายๆโชว์ที่ที่ดึงเอาอารมณ์จริงๆออกมาได้
ครับ
มีศักยภาพเก็บไว้กันอีกเยอะแยะมากมายและที่สำคัญคือผมกับสแตมนั่งดูนี่น้ำตาไหลนะ
เนาะ
ปกติไม่ค่อยนะครับปกตินี่
ไม่ใช่ไม่ได้ sensitive ขนาดนี้
ไม่ได้ sensitive ขนาดนี้แต่นี่มันดีจริงๆอ่ะดีแบบนั่งฟังแล้วน้ำตาไหลออกมาเองโอ้โหแบบร้องกัน
ปี๊ดเลย
ปี๊ดมาก
อ้าวสมมุติอันนี้ผมผมถามอ่านอกรอบอยากถามเอง
ๆอืม
ของที่เมืองนอกเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มมี steal
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่โจ้ steal ได้
วันนี้จะเอาใครเหรอครับ
อ่าวันนี้อยาก steal ใครป่ะเอาที่แบบสมมุติว่าเอาจะเอาที่ตกรอบหรือว่าที่เข้ารอบดีเอาที่เอาที่ทั้งหมดก่อนรวมทั้งหมดเลยวันนี้ steal ใครก็ได้หนึ่งคนมาอยู่ในทีมเรา
โอ้โหหนึ่งคนต้องคิดไม่ออกเลยเอาเอาทีมคนอื่นใช่ไหมหมายนึกว่าให้นึกว่าให้
ทีมคนอื่นทีมคนอื่นเลย
steal ทีมตัวเองกลับมาทั้งหมด
ไม่จำไม่ไม่เอาจะทีมทำไม
เอ
ทีมคนอื่น่
อให้ steal ได้วันนี้
วันนี้โชว์วันนี้
อืมมีหลายๆคนนะแต่วันนี้คนคนที่ร้องดีก็มีก็มีมีมีอีกหนึ่งคนน้องน้องกลมตอนแรกๆที่ที่ร้องดีแล้วก็แบบว่าขนลุกนะครับผมก็น่าเสียดายอีกหลายๆคนผมว่าผมว่าน่าเสียดายทุกๆคนเลย
อ๋อใช่ใช่ เปิดตัวมาเลย แต่ว่าเออถ้าเกิดสมมติว่า steal ได้อยาก steal กลม
ครับผม
กลมอะไรอยู่ในทีมของเราโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวมาอยู่ในทีมก็หนักใจอีกนี่หนักใจยังพี่
ครับผม เพราะว่ามันมันมีมันมีภาระผูกพันผมจะต้องเอาเอากลมกลับมาเพื่อเพื่อมาตอกย้ำพี่คิมว่าเขาสัญญากับหนูไว้
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปตอกย้ำพี่
เห็นไหม
โถโอ้โหลื้อฟื้น
พูดอย่างนี้ลูกทีมกูคงแบบว่ามึงอะ
เอออ่ะไว้ถามกลับมาที่พี่นั่นแหละ
ฮะ
สัปดาห์หน้าเป็นตาพี่แล้ว
คือเครียดมากผมว่าผมกับสแตมนะครับนั่งดูกันแล้วแบบว่ามองหน้ากันเฮ้ยไอ้แตมไอ้แตมก็เฮ้ยเฮีย
งานเข้าแล้ว เฮียเฮีย
โคตรเจ๋งเลยว่ะของเราจะเจ๋งขนาดนี้เปล่าวะ
เฮ้ย
คือคือลืมเรื่องลืมเรื่องผู้แพ้ผู้ชนะไปเลยนะคือโชว์วันนี้ทุกคนทำออกมาสนุกดีมากดูเพลิดเพลินดูดูดูแล้วเราขนลุกดูแล้วเราเรามีอารมณ์ตามนะครับฉะนั้นสแตมกับผมก็คืองานหนักแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นก่อนด้วยมันได้มาดูของชาวบ้านเขาก่อนด้วยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับถ้าว่าได้ไม่ดีเท่าเขาเนี่ย
จะจะ
ตายแน่
เฮ้ย เอ้ยแต่อันนี้อันนี้คือเป็นการบอกผ่านตรงนี้เลยครับใน
ใช่
The Voice Thailand บอกผ่านไปถึงลูกทีมตัวเอง
อาทิตย์หน้า เป็นการบอกผ่านให้แฟนๆทราบว่าตอนนี้ทีมสแตมกับทีมโจอี้นี่ไม่ได้มาแข่งกันนะครับ
ครับ
มากอดคอกันประคองทำให้ดีเท่าเท่าเท่าทีมพี่คิมกับพี่ก้องในวันนี้ครับ
ผมเห็นทีมพี่นะครับในโพสต์รูปลงต่างๆไปเล่นเคเบิลสกีกันอยู่นะครับ
ครับผม
ครับนี่เรียกตัวกลับมาไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็กระจัดกระจายบ้างก็เที่ยวอยู่เชียงใหม่นะครับบ้างก็
ครับ ไปซ้อมไปซ้อม
ไปซ้อมไปสนุกสนานเฮฮานะครับตอนนี้เขาขนานนามทีมผมกันแบบว่าคือไอไอไอเก้าอี้ที่หันมา
ครับ
I want you นะครับจะมีวงเล็บนะครับทีมโจอี้บอยเป็น
เออ
I want you to have fun นะครับ
ครับ
คือสนุกสนานร่าเริงมากนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะจะสนุกแน่ๆ
ครับ
สนุกแน่ๆเพราะว่าตอนนี้มีสายตรงมาจากทุกคนแล้วว่าเครียดอะเครียดเครียดเครียดตื่นเต้นตื่นเต้นอ่าเขานั่งดูอยู่ที่บ้านเขาก็ตอนนี้ก็
เจอเจอวันนี้เข้าไป แล้วเราล่ะ
ใช่
นะครับก็เดี๋ยวดิ
ดีๆนะครับดี
<laughs> นี่ฝากบอกไว้ตรงนี้กล้องนี้นะ
ๆอย่าอย่าให้อายนะอย่าให้อาย
<laughs> โอเคนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ก้องวันนี้ครับขอบคุณครับครับ
อ้าวขอบคุณครับผมขอบคุณครับ